ตำแจ่วพริกดิบ ย่างปลาหมึกแห้ง อ๋อหนูไม่รู้ใช่ไหมลูกไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร จีปลาหมึกหรือว่า ปลายังเกาะบางคนเขาเอิ่นปลาหมึกแห้ง ไปฮื้อเนาะทุกคนเนาะ มามามาช่องอีกเกิ้งนี่มีหลายภาษานะทุกคนนะ อืม ภาษาพื้นบ้านเนาะทุกคนเนาะไปฮื้อเนาะไปฮื้อหรือว่า ปลาหมึกเนาะ อันนี้ก็ ปลาแห้งหรือปลาหรือว่าปลาขี้โกเนาะ อะไรอ่ะ สายตาสั้นกี่ร้อยอะไร ขอบคุณแปดสิบแปดล้านดวงตาค่ะขอบคุณค่ะทุกคน มามา กินข้าวด้วยกัน เดี๋ยวฉีกปลาแดกก่อน ไม่ได้กินปลาแดกดูเลยทุกคนอย่าด่ามาเด้อ เราอยากกินอะไรเราก็กินเนาะ อืม เราอยากกินอะไรเราก็กินเราไม่ต้องอะไรเยอะแยะนะทุกคนเนาะ หนูจะเอ็มกินข้าวหรือยังลูก กินข้าวหรือยัง อะไรออก ขอบคุณเจ็ดสิบเจ็ดล้านดวงตาค่ะ ทุกคนอย่าลืมกด subscribe นะคะทุกคน เป็นกำลังใจเกิ้งเนาะ อะไรออกอะชะเอม ขอบคุณสี่ ร้อยสี่ล้านดวงตาค่ะ อืมกินแล้ว เนี่ย เอา อีเกิ้งเอา เอาน้ำอัญชัน แล้วก็แช่ใส่ข้าวเหนียวเนาะ แล้วก็แช่แป๊บเดียวเองประมาณห้านาทีมันก็เลยไม่ดำเท่าไหร่นะทุกคนเนาะแต่ถ้าแช่ค้างคืนอ่ะมันก็จะดำปีเลยเป็นสีนี่เนาะ มามาทุกคนมากินข้าวด้วยกัน โอ้ตำแจ่วแซ่บ ไม่ได้กินนานแล้ว ทักทายได้เด้อทุกคน มีอะไรคอมเมนต์ปรึกษากันได้นะ อืม ทุกคนรู้ไหมว่าอะไร แหนม แหนมเนื้อเนาะ แหนมเนื้อ กินกับพริก กินกับลูกโดด พี่เกิ้งหิวเข่า เมื่อวานกินยำ แล้วไม่ได้กินข้าวกินข้าวนิดเดียว กินข้าวไข่ต้ม ก็เลยหิวข้าวเนาะ กินข้าวกับกันน้ำกัน น้องจะเอมได้อะไรกินนะลูก อะไรออกแล้วนะพี่อีเกิ้งอะไรออก <laughs> อะไรออกล่ะลูก อะไรออกคะ กินคำใหญ่ๆไปเลยทุกคน อืมแบบ ขอบคุณนะคะ มาเข่า ถ้วยหนึ่ง มาเข่าถ้วยหนึ่งเนาะทุกคน กินคนเดียว อืม ทักทายกันได้นะทุกคน อืม คุณว่าน้ำขอความเลยอีกเกิ่งไม่ยังหรอก เผ็ดแล้วทุกคนเลย เผ็ดจี๊ดจ๊าดเลย เดี๋ยวกล้องเขาก็ตีลังกาลงหรอก